สวัสดีค่ะทุกคนสบายดีกันนะคะ ค่ะวันนี้ปุณทำนมจีนน้ำยาแกงใต้ค่ะ เป็นน้ำยาไส้ถีนะคะ แล้วก็ใช้ปลาทูน่ากระป๋องกับ ปลาในซอสมะเขือเทศค่ะ เอาซ่องยางผสมกันค่ะ ปุณเคยลองทำกินครั้งหนึ่งแล้วค่ะ ออกมานัวอร่อยมากเลยค่ะ วันนี้จะมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะคะ เพื่อใครอยากทำกินค่ะ ค่ะไปดูวัตถุดิบแล้วก็ขั้นตอนการทำกันค่ะ นี่เครื่องแกงกะทิหรือว่าเครื่องแกงเผ็ดใต้นะคะ กับปริมาณมากน้อยตามชอบนะคะ คนชอบให้เข้มข้นเผ็ดหมาก็ใส่ไปเยอะน้อยค่ะ ถ้าคนไม่ชอบเผ็ดก็ลดลงค่ะ เคยค่ะ ปุนใช้น้ำทีกลองนะคะ แบบสะดวกค่ะ ใส่ไปเล็กน้อยก่อนนะคะ ไล่เครื่องแกงกับเคย เนี่ยค่ะพอเราไล่ น้ำทีเคยแล้วก็เครื่องแกงเป็นเนื้อเดียวกันแล้ว เราก็เอาปลาปองใส่ลงไปนะคะ ค่ะปลาทูน่าในน้ำเกลือนะคะ แล้วก็ปลาในซอสเขือเทศค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ ปกติถ้าเป็นเนื้อปลาสดคุณก็จะเอาไป ตำในครกนะคะ ผสมกับเครื่องแกงไปเลย นี่เรา ใช้ วักเนี่ยค่ะ ทับพียี่เนื้อปลาค่ะ แค่นี้ก็ได้แล้วนะคะ ใส่น้ำทีลงไปค่ะ เติมน้ำสะอาดลงไปด้วยนะคะ ถ้าน้ำทีอย่างเดียวก็จะข้นเกินไปค่ะ ก็ละลายให้เข้ากันค่ะก่อนขึ้นตั้งไฟ ถ้าเรารู้สึกว่าน้ำทีน้อยไปก็เติมได้ค่ะ ถ้ารู้สึกว่า เอ่อเข้มข้นดีแล้ว อยากเติมน้ำก็เติมได้นะคะ ปุณจะเพิ่มน้ำที อีกหนึ่งกรองเล็กนะคะ รู้สึกว่ายังไม่เข้มข้นค่ะ น้ำสะอาดค่ะ น้ำที่ข้นเกินไปก็ดูไม่น่ากินนะคะ ทุกอย่างต้องพอดีค่ะ ใส่เกินไปก็ไม่ร่อยเหมือนกันไม่เข้มข้น ใส่ตะไคร้บุบลงไปนะคะสองตอนแล้วก็ขมิ้นบุบค่ะเพื่อสีสันสวยงามค่ะ ค่ะเคี่ยวไฟกลางไปเรื่อยๆนะคะ น้ำยาหนมจีนนี่อาศัยการเคี่ยวนะคะถึงจะร่อยค่ะ แล้วก็ คนหม้อด้วยนะคะเดี๋ยวจะไหม้ค่ะ เดือดแล้วเราก็ปรุงรสนะคะก่อนปรุงรสเราต้องชิมก่อนค่ะว่าน้ำแกงเรามีความเค็มแค่ไหนค่ะเพราะว่าเครื่องแกงกับกะปิก็เค็มอยู่แล้วค่ะเราจะได้ปรุงถูก ผงปรุงรสนะคะ น้ำตาลค่ะ ยังไม่เติมเกลือหรือว่าน้ำปลานะคะ เคี่ยวไปต่ออีกนิดค่ะ ปรุงรสได้ตามชอบแล้วขั้นตอนสุดท้ายก็ใส่ใบกรูดชีกลงไปค่ะ ก่อนที่เราจะไปกินนมจีนนะคะน้ำยาเราปิดไฟแล้วทิ้งเอาไว้สักหนึ่งชั่วโมงนะคะน้ำแกงจะอร่อยนัวขึ้นค่ะ ผักดองนะคะ เอาฟันฟ้าค่ะ กินกับนมจีนหรือว่าส้มตำร้อยที่สุดเลยค่ะ แนะนำเลย นี่ค่ะโรยลูกท้อนะคะ มีผักไรก็กินผักนั้นนะคะ ผักดองปุ่นมีสูตรไว้ให้แล้วนะคะในคลิปผักดองนมจีนค่ะ ค่ะทำได้ง่ายสะดวกแล้วก็อร่อยด้วยนะคะเพื่อนๆลองทำกินกันนะคะค่ะวันนี้ปุณลากันไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในเมนูต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ